เลิกกันเดือนกว่าแล้วค่ะ ผู้ชายอยากให้เราไปเจอคนที่ดีกว่า เลยปล่อยเขาไปทำยังไงถึงจะกลับมาค่ะ เจตนาของเขาไม่ได้อยากปล่อยให้คุณไปเจอคนที่ดีกว่าหรอกครับ ตัวของมันเองต่างหากที่มันต้องการไปเจอคนที่ดีกว่า วันนี้หยุดโลกสวยหยุดมโนได้แล้วครับว่าเขาบอกว่าหนูเป็นดอกฟ้ามันบอกว่ามันเป็นหมาวัด เขาบอกว่าอยากให้หนูไปเจอคนที่ดีกว่าต่างๆ สต็อปครับ มันต่างหากที่อยากไปเจอคนที่ดีกว่า และปัญหาเรื่องนี้มันเกิดจากตัวของเราเองทำให้คนคนหนึ่งเชื่อไม่ได้ว่าถ้าเขาอยู่กับคุณแล้วจะมีความสุข การที่คนคนหนึ่งบอกว่าให้คุณไปเจอคนที่ดีกว่า มันคือวิธีการของการบอกเลิกแบบสุภาพ เจตนาของมันจริงๆ มันไม่ได้ต้องการให้คุณไปเจอใครที่ดีกว่าหรอกครับ สิ่งหนึ่งที่คนส่วนใหญ่มักจะทำผิดพลาดเวลาไปเจอปัญหาเรื่องนี้ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่คน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำพลาดครับ เลยครับ หนึ่งครับ ยังตามง้อกำลังจะบอกโอ้ยคุณขาคุณอย่าไปคิดแบบนั้นเลย ฉันไม่ได้สูงส่งอะไรมากนักหรอกนะครับ ฉันก็ระดับต่ำๆเหมือนกับคุณนี่แหละ เราสองคนไปกันได้ ไปเข้าใจผิด ไม่ใช่ มันนะจริงๆแล้วมันบอกว่าคุณนะต่ำกว่ามัน มันบอกว่ามันนะสูงกว่าคุณ มันกำลังจะไปหาคนที่ดีกว่าคุณ เพราะคุณต่ำเกินไป มันรู้สึกว่าคุณไม่เหมาะสมกับมัน มันกำลังบอกว่ามันต้องการเจอคนที่ดีกว่า แต่หลายคนโลกสวยครับเลยไปตามง้อ คิดว่าเดี๋ยวหนูต้องลดเกรดไปเท่ากับเขา ไม่ใช่ครับ ความเป็นจริง มันคิดว่าคุณต่ำกว่ามันด้วยซ้ำครับ สองครับ มันรู้สึกว่าการคบหากับคุณเนี่ยไม่มีความสุขครับ หรือมันกำลังเจอบุคคลที่สามอยู่ครับ ในความสัมพันธ์ แต่การจะเลิกกับคุณมันเลยต้องพูดให้เพราะเพราะ การจะเลิกกับคุณมันเลยต้องทำแบบเนียนๆครับ ข้อสองคือคนส่วนใหญ่มักพลาดกันเลยครับ คิดว่าเขาเนี่ยกลัว ไม่เหมาะสมกับเราเพียงเพราะ ตัวเองสูงส่งครับ ไปคิดเข้าข้างตัวเองอีก สามครับ คนส่วนใหญ่จะพยายามตื้อครับ ไม่ว่าถมเข้าไปในเรื่องของทรัพย์ เรื่องบนเตียงต่างๆ เรื่องผลประโยชน์ ถมเข้าไปครับ แล้วคาดหวังว่าตัวเองจะได้รับความรักกลับมาครูคมบอกได้เลยนะครับ ยิ่งทำแบบนี้มากเท่าไหร่ ตามตื้อมากเท่าไหร่ ตามง้อมากเท่าไหร่ ไล่ล่ามากเท่าไหร่ การตอบแชทที่มันจะมีต่อคุณ การรับสายที่มันจะมีต่อคุณ การคุยต่างๆที่มันจะมีต่อคุณ มันจะค่อยๆห่างออกไปเรื่อยๆ ห่างออกไปเรื่อยๆ ห่างออกไปเรื่อยๆ จนกระทั่งคุณจะเห็นว่ามันไม่มีการตอบสนองอะไรกลับมาเลย แต่สิ่งที่คนฉลาด ทำแล้วเขากลับมา ความรักประเภทนี้มันคล้ายๆกับคนที่คุยคุยกันแล้วอยู่ๆเขาหายไป แต่เนี้ยมันมันยังดีที่มันไม่ได้เลิกหายไปโดยฉับพลันครับแต่มันก็ไม่ต่างกันเพราะมันบอกให้คุณไปหาคนใหม่ให้คุณไปเจอคนที่ดีกว่าจริงๆไม่มันกำลังจะไปเจอคนอื่นที่ดีกว่าต่างหากทางแก้เลยครับคนฉลาด จะเข้าใจว่าปัญหาลักษณะนี้เกิดจาก องค์ประกอบสามอย่าง ที่คุณไม่เคยทำ หนึ่งครับการเป็นคน เข้าถึงยากครับการที่คนคนหนึ่งมักจะบอกคุณว่าให้คุณไปเจอคนที่ดีกว่าไปเจอคนใหม่เถอะนะคุณมันดอกฟ้าผมมันหมาวัดนั่นเกิดจากการที่ position ของคุณไปมองครับว่าเขานี่คือสเปคที่สุดในชีวิต รู้สึกว่าคนคนนี้ตอบโจทย์ที่สุดในชีวิตตั้งแต่มีความรักมาไม่เคยเห็นใครที่ตอบโจทย์แบบนี้มาก่อน คุณก็เริ่มที่จะคลั่งรักมากขึ้น ทุ่มเท ส่งข้อความยาวๆให้เขา โทรหาตลอดไปหาตลอดทุ่มเทตลอดนี่คือคุณทำความดีไหมความดีครับ แต่เขาไม่ได้ต้องการ และเขาก็เลยบอกคุณว่าเนี่ยให้ไปเจอคนดีเถอะนะเพราะอะไรครับเขาเนี่ยไม่ตื่นเต้นครับเพราะคุณมันเป็นนักเปย์ครับเป็นคนทุ่มเทครับแล้วคุณเลยเห็นพฤติกรรมของเขาว่าเอ๊ะจู่ๆเนี่ยก็หายไปจู่ๆก็ค่อยๆเงียบไปคุณทักหาเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยตอบต่างๆแล้วพอเขาไม่ตอบหลายคนยิ่งคลั่งนะ ส่งไปอีกส่งไปอีกส่งไปอีกเมื่อไหร่มันจะอ่านนะเอ๊ะหรือมันบล็อกเรานะเอ๊ะทางไลน์ไม่ได้เอ้าเปลี่ยนช่องทางใหม่ไปทางเฟซนะส่งไปอีกส่งไปอีกเอ๊ะทางเฟซมันก็ on อยู่นะแต่มันไม่ตอบส่งไปอีกนะครับหรือไปทาง ไอ จี บ้างจนกระทั่งเขารู้สึกเบื่อกับคุณแบบเอือมระอาเต็มที่เพราะอะไรครับเขาไม่เคยต้องรู้สึกว่าคุณเนี่ยมันเกินเอื้อม เขาไม่เคยต้องรู้สึกว่าเขาต้องจินตนาการถึงคุณว่าคุณเนี่ยเกินเอื้อมหายากนะแทนที่เขาจะต้องมองขึ้นไปว่าโอ้ยคุณเกินเอื้อมแต่เปล่าครับเขาต้องมองลงมาครับ คือมันต้องมองลงมาที่เนี่ยแล้วก็เห็นคุณตลอดเวลาทุกคนอยากได้คู่รักหรือคู่ชีวิตที่มันเกินเอื้อมนิดหน่อยเข้าถึงยากนิดหน่อยไม่ได้อยากได้คนที่จดจ่ออยู่กับเขาตลอดเวลาทักไปเมื่อไหร่ก็ตอบทันทีโทรไปเมื่อไหร่ก็รับสายทันทีทำเหมือนกับคนว่างไม่มีอะไรทำครับคนมันเลยดูถูกคุณและมันต้องการเลิกกับคุณเพราะคุณเข้าถึงง่ายจนเกินไป นี่คือข้อเท็จจริงครับสองคือเขาไม่เคยต้องหึงหรือหวง หรือห่วงอะไรในตัวคุณเลย สำหรับเขาแล้วคุณมันเป็นของตายตลอดเวลา ทักหาตลอดเวลาโทรหาตลอดเวลา ไปหาตลอดเวลาบูชาเขาตลอดเวลา ไม่เคยต้องหึงไม่เคยต้องกลัวว่าจะมีใครมาแย่งคุณไปเมื่อเขาไม่ต้องโฟกัสคุณเขาจะโฟกัสคนอื่นเมื่อเขาไม่ต้องสนใจคุณเขาจะสนใจคนอื่น เมื่อเขาไม่ต้องเป็นห่วงคุณเขาจะเป็นห่วงคนอื่น สาเหตุเพราะคุณทำตัวครับ เป็นของตายตลอดเวลา เลิกเป็นของตายได้แล้วครับ ถ้าอยากให้เขากลับมา คุณต้องตื่นตอนนี้ครับ แต่ถ้าวันนี้ยังทำตัวเป็นของตาย ยังทักหาส่งข้อความซ้ำๆ หวังไปเถอะครับ ชาติหน้าตอนบ่ายๆ ก็ไม่กลับครับ สามครับ มันเป็นเพราะเขาไม่เห็นอนาคตครับ เวลาคบหากับเราครับ เขารู้สึกว่ามันมองไม่เห็นอนาคต มันไม่มีความตื่นเต้น ให้เขาต้องจินตนาการ เพราะอะไรครับ คุณไม่มีเทคนิคการขายฝันครับ จริงๆเรื่องนี้เคยสอนไว้ในสั่งรักเลยนะครับ คุณต้องขายฝันคนอื่นให้เป็น ถ้าคนอยู่กับคุณแล้วรู้สึกว่ามันไม่มีความหวัง ไม่รู้สึกว่ามันมีความตื่นเต้น คนจะเฉยๆกับคุณ จะเริ่มนอนหันหลังให้คุณ จะเริ่มตอบช้ามากขึ้น จะเริ่มกลับบ้านดึกมากขึ้น จะเริ่มแยกห้องนอนกับคุณมากขึ้น เพราะอะไรครับ เขาอยู่กับคุณแล้ว มันไม่มีความคาดหวังอะไรใหม่ๆในชีวิตครับ การขายฝันใช่ไหมครับ ถ้าพี่ได้โบนัสสิ้นปีนี้เนี่ย เราน่าจะไปเที่ยวต่างประเทศกันดีกว่า เราน่าที่จะไปเที่ยวต่างจังหวัดกันดีกว่า หรือถ้าโบนัสมันถึงเป้าจริงๆนะ ผมว่าผมจะซื้อทองให้คุณสักบาท หรือถ้าโบนัสของฉันเนี่ยถึงเป้าจริงๆเนี่ย ฉันว่าฉันจะซื้อนู่นนี่นั่นต่างๆให้กับคุณ คือมันเหมือนกับว่าเป็นการเซตให้คู่รักเนี่ยมีการจินตนาการถึงอนาคตที่ดีกว่าครับ ร่วมกับเราครับ ให้จินตนาการว่าในอนาคตเนี่ยจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ครับ เมื่อมนุษย์คาดหวัง มนุษย์จะไม่อยากผิดหวัง เมื่อคาดหวังไปแล้ว มันเลยจดจ่อและโฟกัสคุณคนเดียวครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อทำให้ตัวเองไปถึงความฝันครับ เพื่อทำให้ถึงความฝัน คนจะยังคงโฟกัสคุณอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าคนมันไม่มีการโฟกัสคุณ มันไม่มีความหวัง มันไม่มีความฝัน มันก็จะฝันถึงคนอื่นแทนครับ ที่ไม่ใช่คุณ ฉะนั้นเนี่ย เรื่องนี้คุณจะต้องไปทบทวนในคอร์สสั่งรักครับ อยู่ที่ อี พี สิบแปด นะ เรื่องนี้ การขายฝันครับ กับคอร์สเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักครับ นะครับ